ผมผมผมพันสี่ร้อยเมตร พันสี่ร้อยเมตรผมต้องทำยังไงต่อเนี่ยไปต่อได้ไหม
ไปต่อเลยครับเดินทางเลยครับมุ่งหน้าตะวันออกเฉียงเหนือครับ
มุ่งหน้าตะวันออกเฉียงเหนือทราบทราบทราบ
ครับเวลาพูดอย่าเอาไว้ใกล้ปากมากครับมันฟังไม่ฟังไม่รู้เรื่องเลยครับ
ขออภัยขออภัยครับตื่นเต้นครับผม พอสักพันห้าร้อย
Songs in my head just to drive away the demons, to push aside any negative feelings. Can't even say what I dream. Yeah, sometimes all I hear is that.
โอ้ thermal มันน่ากลัวอย่างนี้นี่เอง โอ้ย พันกว่าเมตรแล้ว ไม่เอาดีกว่า บินอ้อมเมฆดีกว่า กลัว กลัวเมฆก้อนนี้ขอบินอ้อมเมฆนะพี่ มุ่งหน้าตะวันออกเฉียงเหนือ นู่นนะ take off ออกมาจากเขาสะเดานะครับ เป็นการฝึกบินเดินทางปั่น thermal เป็นครั้งแรก ของผมเลยแหละอ่า ตื่นเต้นชะมัดว้าว ข้างหลังก็เป็นปากช่องนะครับทางขวามือเป็นโคราชตอนนี้ก็คือมุ่งหน้าชัยภูมิขอนแก่น คงบินไปตามถนนนี่แหละแต่มองยังไม่เห็นคนนำทางที่อยู่ข้างหน้าเลย ไม่รู้จะไปยังไงต่อเดี๋ยวค่อยคิดวิธีการอีกทีนึงนะครับ ไปก่อน พันห้าร้อยเมตร พอแล้วครับผม ผมกลัวก้อนนี้ผมขอไปดีกว่า
Remember what it was like to not know peace. Every waking moment of
ก้อนเมฆนี้น่ากลัวมากผมขอบินอ้อมไม่กล้าบินผ่าเข้าไปตรงกลางอากาศข้างบนหนาวมาก ผมว่าอยู่ที่ฐานเมฆนะครับพันสี่ร้อย พันห้าร้อยเมตร ว้าว ว้าว ยาฮู มาเลย ตราบใดที่อากาศยังลอยขึ้นบน ผมก็ยัง มีโอกาสเสมอ สุดยอดครับ วู้ กลับขึ้นมาแล้ว จากสามร้อยมาหกร้อยแล้ว ขอก้อนนี้ก้อนนี้ วู้ฮู้ กลับขึ้นมาเจ็ดร้อยแล้ว วู้ฮู้ กอ thermal มาอีกกอหนึ่งแล้วนะ เอ่อความสูงก็ลดลงมาเรื่อยๆเหลืออยู่แค่ห้าร้อยกว่า ถ้ากอหน้าไม่ได้คงต้องไป landing แล้วก็คงพอแค่นี้ก่อนลองดูนะมันจะได้ไหม อ่ะ แล้วก็ ตัดบทแรกของผม เป็นการเดินทางครั้งแรกจากเขาสะเดา เชี่ย วู้ชัยภูมิ เราดูมันจะปั่นขึ้นอีกไหม ขึ้นไม่ไหวแล้วก็พอ นะ บินเดินทาง ผมปั่นออกมาจากเอ่อเขาสะเดานะครับเป็นจุด take off เนาะ ก็ take off ออกมาตอนนี้ก็ได้เกือบสามชั่วโมง ระยะทางคงไม่ เรื่องโอเค